สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป YouTube นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขโปรไฟล์ให้กับโปรไฟล์ YouTube หรือว่าช่อง YouTube ของเรากันนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำช่อง YouTube หรือว่ามีบัญชี YouTube ไว้ติดตามสำหรับดูช่องหรือว่าคลิปต่างๆนะคะ เราสามารถที่จะตั้งค่าโปรไฟล์หรือว่าเปลี่ยนแปลงโปรไฟล์ของเราไม่ว่าจะเป็นพวกรูปภาพชื่อต่างๆ ให้กับบัญชี YouTube ของเราเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป YouTube คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลัก ให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกที่ช่องของคุณตรงนี้ ในส่วนนี้ให้เพื่อนๆมาเลือกที่รูปดินสอตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ สามารถมากดที่ตรงนี้ได้เลย หรือว่าถ้าอยากมาใส่ปกให้กับบัญชีโปรไฟล์ของเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะสาธิตเป็นการเปลี่ยนรูปประจำตัวแล้วกันนะคะ ก็ให้เรามาคลิกตรงนี้เลยนะคะ ระบบจะให้เราเลือกว่าจะเลือกจากการถ่ายรูปหรือว่าจากรูปภาพคลังรูปภาพแกลเลอรี่ของเรานะคะ ปุ้ยไปเลือกตัวนี้ค่ะ ก็ให้เรามาเลือกรูปภาพจากคลังรูปภาพเรานะคะ เมื่อได้แล้วก็มาเลือกที่บันทึกตรงนี้ค่ะ จะเห็นว่าในส่วนนี้ของรูปโปรไฟล์เราเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาก็จะเป็นชื่อนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนชื่อก็มาคลิกที่รูปดินสอหลังชื่อตรงนี้ค่ะ ก็มาเปลี่ยนชื่อกันเลยนะคะ ได้ทั้งไทยทั้งอังกฤษนะคะ ก็มาเลือกที่ตกลงนะคะแล้วก็เราก็สามารถมาเพิ่มคำอธิบายตรงนี้ได้ถ้าเพื่อนๆต้องการเพิ่มนะคะ ต่อมามาดูตรงนี้ความเป็นส่วนตัวค่ะ แท็บตรงนี้เราจะเห็นใช่ไหมคะ ให้การติดตามทั้งหมดของฉันเป็นแบบส่วนตัวตรงนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการความเป็นส่วนตัวไม่อยากให้ใครที่มาส่องบัญชีของเราใช่ไหมคะว่าเราติดตามใครไปมั่ง ติดตามช่องไหนมั่งอะค่ะ เราก็สามารถมาเปิดตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ตัวที่2ก็คือทำให้ playlist ที่บันทึกไว้เป็นแบบส่วนตัวตรงนี้ค่ะ เราก็มาเปิดนะคะ ให้เขาเป็นแบบส่วนตัวทั้งหมดแบบนี้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ สามารถมาตั้งค่าได้ว่าต้องการความเป็นส่วนตัวหรือเปล่า แล้วก็ย้อนออกไปนะคะ เพื่อนๆจะเห็นรูปโปรไฟล์ของเราแล้วก็ชื่อเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมคะ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะแก้ไขโปรไฟล์เบื้องต้น ในบัญชี YouTube ของเราค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ